ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่หมิวจะมาแนะนำวิธีการใช้หนังสือฤกษ์ที่ของหมิวนะที่หมิวทำนะคะ อันนี้หมิวมาดัดแปลงมาเขียนใหม่ตรงที่ว่าทำให้เล่มเล็กลงจะได้พกพาไปใช้สะดวกง่ายดายต่อการใช้งานนะคะหมิวก็จะมีความหมายให้นะคะ มีความหมายภพความหมายดาวนะคะ อันนี้จะเพิ่มข้อมูลที่จะเพิ่มขึ้นน่ะคือ การหาทักษะอายุจร นะคะ การหาทักษะอายุจรเนี่ย จะใช้เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะ เราก็หาทักษะวันที่ดีนะคะเนี่ยหมิวใส่วิธีการหาทักษะมาเนี่ยจะมีความหมายตำแหน่งดาวความหมายดาว ความหมายภพความหมายคู่ดาวด้วยเพื่อที่ให้บางท่าน เอาไว้อ่านเนาะจะได้ไม่ต้องไปเอาเล่มอื่นมาอ่าน ทีนี้ การหาทักษะมันก็จะมีความหมายของทักษะ ก็จะมีความหมายของทักษะนะคะ วิธีการหาทักษะอายุจร อย่างเช่น ลูกชายหมิวเกิด อายุ22เกิดวันภูมิวันเกิดวันเสาร์ต้องภูมิ7ใช่ไหมคะภูมิเสาร์นะ แล้วก็นับทีละ10 20แล้วก็มาแตกเป็นปี21 22นะคะ เท่ากับว่า ลูกชายหมิว อายุจรมาที่ศุกร์นะคะ ทักษะภูมิศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการหาก็คือ อายุจรอยู่ที่ไหนให้เริ่มนับเดือน5ไทย จุดนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดือนยี่แล้วตอนที่เขียนหนังสือเนี่ยเป็นวันที่20เป็นวันที่13เดี๋ยวนะคะ น่าจะเป็นวันที่13วันที่13มกราเนาะเดี๋ยวจะดูวันที่ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องนับ อ่ะ อันนี้วันที่เขียนหนังสือเนี่ย เป็นวันที่13มกรานะคะ13มกรานี่ก็คือเดือนยี่ เราจำง่ายๆอายุจรอยู่ภูมิทักษะไหนให้เริ่มนับเดือน5ไทย ตรงภูมินั้นนะคะ นับวนไปเรื่อยๆเดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11เดือน12เดือนอ้ายเดือนยี่นะคะพอถึงเดือนยี่ปุ๊บเราก็ดูตอนเดือนนี้พอมาเดือนนี้เป็นเดือนยี่เดือนปัจจุบันนะคะ เสร็จ เราได้ เดือนไทยปัจจุบันตรงไหนนะคะ ให้เรานับ เดี๋ยวนะคะเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่ะ คือ ต้องอธิบายก่อนว่า จำมันมีอยู่จำ3จุดคือหาอายุจรเสร็จ แล้วก็นับเดือนไทยจนถึงเดือนปัจจุบันจนถึงเดือนยี่นะคะ เดือนปัจจุบันอยู่ตรงไหนเดือนยี่นี่แหละค่ะ วันที่วันปัจจุบันนี่แหละ วันที่13เนี่ยอยู่ตรงไหน ให้เริ่มนับ1ค่ำ1ค่ำ วนไปจนถึงวันปัจจุบัน เดือนยี่นะคะเริ่มนับ1ค่ำ1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำ5ค่ำ6ค่ำ7ค่ำ8ค่ำ9ค่ำ10ค่ำ11ค่ำ12ค่ำ13ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ ดึกวันปัจจุบันวันที่13มกราขึ้น15ค่ำ พอเราได้ขึ้น15ค่ำแล้วเราก็มาดูว่า อันนี้ที่อธิบายนี่คือมีในตัวอย่างนะคะที่ตัวอย่างที่หมิวเอามาใส่นะคะขึ้น15ค่ำนะคะ จะเป็น บริวารอายุเดชสี บริวารอายุเดชนะคะ ภูมิทักษาจะเป็นเดชกับกาลีจรเพราะฉะนั้นน่ะวันที่13เนี่ย เดชกาลีจรก็คือจะไม่ดีนะคะแล้วก็นับไปเรื่อยๆ13ใช่ไหมคะแล้วก็นับไปเลย14 15 16 17ถ้าวันที่17จะเป็น ถ้าวันที่17จะเป็นมนตรีสีทีนี้มนตรีสีเนี่ยคือดีแล้วคือภูมิทักษาดีแล้ว
คุณจำเป็นจะต้องปลดล็อกไอโฟนก่อน
แต่ ภูมิทักษาเนี่ยดีแล้วมนตรีสีเนี่ยดีแล้วค่ะแต่มันเป็นวันอาทิตย์วันที่17เป็นวันอาทิตย์ นะคะ13 14นะคะ13 14 15 16 17เป็นที่วันที่7เป็นวันอาทิตย์ไม่สามารถที่จะเราจะทำการอะไรได้แต่ถ้าสมมติว่าเราออกรถเนี่ยเราใช้ได้นะทีนี้หมิวก็คือหมิวต้องการให้ได้ภูมิทักษะให้ได้ความหมายดีคือมนตรีสีหมิวก็นับวนไปเรื่อยๆ18 19 20 21 22 23 24 25เท่ากับไปได้วันที่25เป็นวันจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้วันดีวันดีคือวันจันทร์ใช่ไหมคะ วันจันทร์เราได้แล้วเป็นมนตรีสีแก่ลูกเรานะคะ เป็นมนตรีสี
คุณจำเป็นจะต้องปลดล็อกไอโฟน
กับลูกเรา ทีนี้เราก็ไปดูแล้วว่าเราได้แล้วคือวันจันทร์กำหนดวันที่เราจะไปเปลี่ยนชื่อ
ก่อน
เราก็ไปเปิดดูข้างในในเล่มนี้นะคะที่หมิวทำฤกษ์ไว้เนี่ยค่ะ ที่หมิวทำตารางฤกษ์ไว้ วันจันทร์ เรามาดูซิว่าวันจันทร์จะเป็นช่วงเวลาไหนที่ดี ช่วงก้าวขาออกจากบ้านหรือเป็นช่วงที่เราไปจับบัตรคิวนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะวันจันทร์ช่วงกี่โมงอ่ะ นี่หมิวได้เวลาแล้ว เห็นไหมคะ วันจันทร์ โชคลาภอยู่ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 จุด คือ9 นาฬิกาถึง 10 โมงครึ่งค่ะ ยามนี้คือโชคลาภนะคะอันนี้ ยามต้นดีแต่ไม่มีเวลาที่ดีแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามาดูเวลาข้างล่างก็ได้ค่ะ ถ้ามันไม่มีแต่ว่าเราเอาโชคลาภไว้ก่อนเนาะ ทีนี้มันจะมีเวลาที่ดีก็คือช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ช่วง 9 โมง 30 9 โมง 52 9 โมง 52.5 ถึง 10 โมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะมีเวลาแค่ 7 นาทีครึ่ง คือมีเวลาแค่น้อยเดียวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างเนี้ย เราจะก้าวขาออกจากบ้านหรือเราจะไปกดบัตรคิวเนี่ยเราต้องคิดเอาไว้ก่อนเลยนะคะแต่ถ้าเป็นหมิวหมิวคิดว่าไปกดบัตรคิว พอได้ถึงเวลาอะเวลาที่ดีคือช่วง 9 โมง 52 เราก็ให้มันเลยไปสัก 2 นาทีอะ 53 54อะพอ 9 โมง 54ปุ๊บเราก็เปิดประตูเข้าไปเลยเราไปกดบัตรคิวรอแล้วทีนี้เราจะทำการอะไรอีกนานแค่ไหนเสร็จก็ไม่เป็นไรแล้วไม่ได้ fix แล้วว่าจะต้องเสร็จให้ทันเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยจะเป็น สำหรับคนที่หาฤกษ์เองชอบ เขาเรียกว่าอะไรอะบางคนออกจากบ้านเนี่ยต้องดูเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะทำอะไรนิดหนึ่งก็จะต้องแบบ ดูเวลาหาฤกษ์อะไรเงี้ยอย่างจะไปเซ็นสัญญาไปทำอะไรกับใครเงี้ยเราก็ออกฤกษ์งามที่ดีฤกษ์ยามที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับพวกที่ บางท่าน ก็คือเหมือนกับเวลาไปทำพิธีกรรมอะไรเงี้ยได้ช่วงเวลามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาดูอันนี้เสริมอีกทีหนึ่งมาดูเล่มนี้เสริมอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นทั้งหมด จะในหนึ่งหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมด5ยามที่อยู่ที่เราเอามาครอบกันแล้วเนี่ยเหลือมิติเวลาที่ดีแล้วช่วงเวลาที่ดีช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ข้างหลังเนี่ยจะมียาอุบากอง นะคะยาอุบากองนี่เก่าแก่มากเลยเนาะ มีเอายา อุบากองมาครอบกับราหูค้นทรัพย์ ก็จะมีช่วงเวลาที่ดีเช่นกันเวลาช่วงไหนดีไม่ดีอันนี้ลองเอาไปศึกษาลองไปอ่านดูแต่หลักๆแล้วสำหรับหมิวอะหมิวก็จะใช้เฉพาะตรงส่วนนี้ กับส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่ คือเป็นมิติเวลาที่เหลือแล้วดีที่สุดนะคะก็อันนี้หมิวขาย อันนี้หมิวขายเล่มละ300 บาทนะคะทีนี้มีขายใน Shopee ต้องขาย50 บาทเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ รับให้หน่อยเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์นะคะทีนี้
สวัสดีค่ะ
แต่ถ้ามาสั่งกับหมิวเนี่ยหมิวคิด300 บาทค่าส่ง 50 บาทนะคะก็ถ้าท่านใดสนใจหรืออยากได้โทรมาถามหมิวที่
เข้ามาเลยค่ะ
096-946-1664 นะคะ โทรมาสอบถามก่อนโทรมาให้หมิวอธิบายก่อนก็ได้นะคะก็เดี๋ยวแค่นี้อันนี้แนะนำแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมีแนะนำเรื่องการใช้ดวงยามนะคะสวัสดีค่ะ
เข้ามาได้เลยค่ะ เจ๊พี่